สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปภาพรวมเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีมิถุนค่ะหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะอ่าสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะในภพตนุเนี่ยคือคุณขึ้นไพ่ราชินีถ้วยค่ะแสดงว่าในเดือนตุลาคมธีมหลักๆของชาวมิถุนเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในการที่ ดูแลคนอื่นนะคะจะต้องมีความเอาอกเอาใจเอาใจใส่บุคคลรอบข้างนะคะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าดูแลทุกอย่างดูแลกิจการดูแลคนรอบตัวของคุณเนี่ยให้ดำเนินให้ดำเนินชีวิตดำเนินงาน ให้มันโฟลว์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราชินีถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องแบบใส่ใจทุกๆเรื่องรอบด้านเลยนะคะแต่ว่าจะหนักไปทางแบบ ไปทางเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกมากกว่านะคะการที่จะดูแลให้คนนู้นคนนี้คนนั้นมีความสุขมีความสำเร็จในชีวิตทำทุกๆอย่างให้มันโฟลว์ความเอาอกเอาใจนะคะเอาใจใส่ คนอื่นๆนะคะการดูแลคนอื่นให้มีสุขภาพกายใจที่ดีนะคะอันนี้เป็นธีมหลักของชาวมิถุนเลยในเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอ่ะทีนี้มาไล่กันทีละเรื่องค่ะเอาเรื่องดีๆก่อนเนาะอ่ะเรื่องดีๆนะคะเริ่มจากเรื่องงานก่อนเลยเรื่องงานของชาวมิถุนถือว่าดีนะคะเพราะว่าในภพกัมมะเนี่ยขึ้นราชินีเหรียญค่ะนะคะแน่นอนว่าเรื่องงานเรื่องเงินมันก็มาด้วยกันนะคะแต่ว่าขึ้นราชินีเหรียญแสดงว่างานที่คุณทำเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยเริ่มจะเห็นผลลัพธ์นะคะเป็นเป็นก้อนเป็นโบนัสเป็นเอ่อเป็นโปรเจกต์ที่เห็นรูปรูปธรรมเด่นชัดเจนนะคะแล้วคุณก็จะค่อนข้างคาดหวังกับผลของงานให้มันออกมาเป็นเอ่อเรียกได้ว่าแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ เค พี ไอ ตามตัวหนังสือหรืออะไรเงี้ยมันจะออกมาเป็นรูปธรรมเห็นเด่นชัดนะคะแล้วก็เรื่องของงานเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าขึ้นราชินีเหรียญแสดงว่ามีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะคะไม่ว่าจะเรื่องตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะคะไม่ว่าจะเรื่องของโปรเจกต์ที่ทำมางานที่ทำมาหรือแม้กระทั่งท่านที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะได้รับจะได้รับผลประโยชน์นะคะจากงานที่ทำมาสืบต่อเนื่องมาเห็นเป็นรูปธรรมเด่นชัดเจนต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องงานไม่น่าห่วงเท่าไหร่ไอ้ที่น่าห่วงก็คือคือคือคุณหาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งซะด้วยสิในเดือนตุลาคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือคนที่ทำแบบธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์อะไรเนี้ย คือคุณไม่ต้องกลัวตกงานเลยเดือนตุลาคมยังเป็นเดือนที่คุณสามารถที่จะใช้ skill ในการหาเงินได้อย่างเต็มศักยภาพเพราะว่าในภพกระดุมพระคุณขึ้น Magician แสดงว่าคุณไม่ได้กลัวเลยว่าเอ่อจะไม่มีงานให้ทำนะคะ คืองานของคุณเนี่ยนอกจากงานประจำจะมีความมั่นคงและ skill ของคุณเนี่ยที่ทำอยู่กับงานเนี่ยก็เป็น skill ที่ หาตัวจับได้ยากต้องบอกแบบนี้มันอาจจะเป็น skill ที่คนอื่นทำก็ได้คนอื่นทำก็ได้ไม่ใช่คุณทำได้คนเดียวนะคนอื่นทำก็ได้แต่เผอิญคุณทำได้ดีกว่าคนอื่นคุณมีศิลปะคุณมี skill คุณมีทักษะความสามารถเฉพาะตัวในการหาเงินนะคะในการที่จะคือเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเงินทองให้ได้อะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถือได้ว่าคุณไม่ค่อยกลัวในเรื่องของการ ในเรื่องของการไม่มีรายได้สักเท่าไหร่ตกงานหรืออะไรเงี้ยไม่คนคนชาวมิถุนจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องของการใช้เงินค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือนะราชินีเหรียญออกในภพกัมมะแล้วเมจิเชียนออกในภพกระดุมพระเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะใช้ถ้าคุณหาเงินเก่งในเดือนตุลาคมนะดิฉันบอกเลยคุณก็ได้รายรับรายรับที่ดีคุณก็ได้รายได้ที่ดีแต่ก็ใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันเมจิเชียนเขาก็เอ่อไม่ธรรมดาแล้วราชินีเหรียญเนี่ยเป็นคนที่เวลาจะซื้อของคิดจะซื้ออะไรจะทำอะไรเนี่ย มันจะต้องเป็นของที่เป็น luxury เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมเนี่ยชาวมิถุนเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงินกับของ luxury ต่างๆเช่นอาจจะเป็นราศีแรกๆเลยก็ได้ที่ไปจับจอง iPhone สิบห้า Pro มาแล้วอะไรเงี้ย iPhone สิบห้า นะคะอาจจะเป็นราศีแรกๆที่ได้มาแล้วได้ก่อนราศีอื่นอะไรเงี้ยหรือมี plan ที่จะแบบว่าคือทำงานเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการให้ได้สิ่งที่มันแบบ มันว้าวอ่ะมันว้าวซ่าคุณนึกออกไหมเออนี่เป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าถือได้ว่าแบบเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นโอกาสและเป็นจังหวะที่คุณเนี่ยจะแบบจะได้ของตามที่คุณปรารถนาบอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ คือเขาเรียกว่าหาเงินเก่งก็ใช้เงินเก่งไงอย่างที่บอกอะซื้อง่ายขายคล่องนะคะซื้อง่ายขายคล่องเป็นเรื่องที่ดีไหมก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะอ่ะถ้าจะให้แนะนำเพิ่มเติมคือ ในเมื่อคุณหาเงินเก่งแล้วก็มีโอกาสที่จะใช้เงินเก่งถ้าคุณอยากเก็บหอมรอมริบอุปสรรคของคุณคืออุปสรรคของคุณคือคุณต้องมีคนที่แนะนำทางด้านการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ขออนุญาตแนะนำว่าชาวมิถุนถ้าอยากจะเก็บหอมรอมริบเพิ่มเติมนะคะยังอยากแบ่งสรรปันส่วนในการที่จะเก็บเงินได้มากขึ้นอะไรเงี้ยลองลองปรึกษา นักลงทุนนะคะ ไม่แนะนำให้เป็นเรื่องของการแบบหุ้นหรืออะไรที่มันแบบมาไวไปไวไม่นะคะจะต้องเป็นอะไรที่แบบเห็นรูปธรรมชัดเจนในระยะเวลาที่ชัดเจนเพราะเดือนตุลาคมเนี่ยชาวมิถุนเขาจะเขาจะคุณจะมีความรู้สึกที่ว่าทำอะไรก็จะต้องเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของในเรื่องของอุปสรรคคือถ้าคุณอยากจะเก็บเงินเก็บทองอยากจะมีเงินเก็บคุณจะต้องได้ที่ปรึกษาที่เก่งคุณอาจจะเดินเข้าไปซื้อสลากออมสินมีเจ้าหน้าที่ธนาคารแนะนำคุณอาจจะเริ่มการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่มีคนที่สามารถแนะนำคุณได้ซึ่งเป็นคนเก่งเชี่ยวชาญมีความสามารถอย่างเงี้ยนะคะถึงจะได้หรืออีกแบบนึงก็คือคุณจะต้องไป ซื้อพวกประกันที่เป็นประกันระยะสั้นอะนึกออกไหมอย่างเช่นประกันออมทรัพย์อะเออ เออเจ็ดทับสิบห้า เจ็ดทับสิบห้านี่อาจจะยังยาวไปสำ- สำหรับชาวราศีมิถุนซะด้วยซ้ำนะคะอาจจะเป็นสามทับเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือออมทรัพย์จ่ายเบี้ยสามปีนะคะได้เงินคืนในปีที่เจ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในเดือนตุลาคมเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าซื้อง่ายขายคล่องนะคะคุณหาเงินเก่งคุณก็ใช้ใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเซฟเงินนะคะก็ลองไปลงทุนกับอะไรที่ค่อนข้างที่จะเห็นเด่นชัดนะคะอย่างเช่นซื้อทองอย่างเงี้ยหรือว่า ซื้อสลากออมสินนะคะสลากออมสินนะไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาลเธอจ๋า สลากออมสินนะคะมันก็อาจจะถูกทุกงวดอาจจะได้น้อยหน่อยแต่มันถูกทุกงวดถ้าถ้าเงินที่คุณแบบไปซื้อมันเยอะมากพอมันก็มีสิทธิ์ที่จะถูกทุกงวดนึกออกมาอ่ะซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยคือถ้ามันไม่ถูกมันปิ๋วไปเลยไงมันหายไปเลยไงนึกออกไหมแล้วเดือนตุลาคมเนี่ยโชคลาภนะในภพลาภะของชาวมิถุนเนี่ยมันออกไพ่เดอะมูนดิฉันว่ามันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่อย่าอย่าอย่าไปลงอะไรกับมันสักเท่าไหร่เลยเพราะว่าไพ่เดอะมูนเป็นความไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบ คือเล่นก็เล่นได้อะแต่ให้น้อยๆละกันให้ระมัดระวังละกันนะคะสำหรับใครที่เดินสายนั้นแบบเป็นกิจวัตรเลยอะไรเงี้ยทุกวันที่เอ่อทุกวันที่หนึ่งกับทุกวันที่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เดือนตุลาคมก็อาจจะเพลาๆสักเล็กน้อยนะคะจะได้ไม่เสียเงินกันเยอะมากมายนะคะไปลงทุนกับอะไรที่มันเห็นได้เป็นเป็นรูปธรรมชัดเจนจะดีกว่านะคะแต่ของ Luxury เนี่ยยังไงคุณก็ซื้อนะห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้ชาวมิถุนเนี่ยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่แบบคุณได้ดั่งใจคุณอะคุณจะต้องได้ดั่งใจแล้วมันก็ทำแบบทำให้แบบเสริมบุคลิกภาพ image ของคุณดูดีดู luxury ดูแพงดูแบบออกไปหาลูกค้าแล้วมันดูว้าวอะไรอย่างเงี้ยดูแบบเป็นที่น่าดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคสำหรับ สำหรับท่านใดที่มีอาชีพเสริมนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะในเรื่องของ ถ้าไปเจออะไรใหม่ๆอาชีพเสริมใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ คือคุณอาจจะไปคาดหวังกับผลของมันแบบเยอะมากมายไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะยิ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ย มีอาชีพอื่นนอกเหนือจากงานประจำมีอาชีพเสริมที่ทำกับหุ้นส่วนหรืออะไรเงี้ยอุปสรรคมันจะอุปสรรคมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับ คือขัดแย้งไม่ถึงกันขั้นทะเลาะหรอกแต่อาจจะคอนฟลิกกับหุ้นส่วนนะคะหรือว่าอาจจะมีความคอนฟลิกไม่เข้าใจไม่เข้าใจลูกค้านะคะในเรื่องบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือแบบ มันเหนื่อยมันเหนื่อยนะคะกับกับกับงานเสริมงานใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือโฟกัสที่งานประจำที่ที่เห็นอะไรชัดเจนของคุณดีกว่าในเดือนตุลาคมนะคะเพราะว่างานอาชีพเสริมอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอุปสรรคเข้ามาแต่ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ยิงยาวได้ต้องทำเรื่อยๆเราอาจจะแบบว่าหนักนิดนึงคุณอาจจะต้องแบ่งเวลาค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเช่นแบบบางท่านเนี่ยเขาบางคนเขาเลิกงานแบบ ทุ่มสองทุ่มเขากลับบ้านอาบน้ำนอนแล้วแต่คุณอาจจะต้องแบ่งเวลามาทำไอ้ตัวงานเสริมของคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค ต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกยังไงคือคือรายรับก็ดีรายจ่ายก็ <laughs> ก็ก็ออกไปเหมือนกันนะคะก็มีใช้จ่ายออกไปเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของแบบของที่มันราคาแพงของหรูหรามีระดับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้นะแบ่งเงินสักก้อนนึงสักส่วนหนึ่งนะคะไปไปเอาไปฝากเอ่อเอาไปฝากเป็นฝากประจำหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณจะวางแผนซึ่งเหมาะสมกับส, สถานภาพทางการเงินของคุณให้มากที่สุดนะคะโอเคค่ะต่อมาเรื่องของ เอาเรื่องของ ญาติพี่น้องก่อนละกันนะคะญาติพี่น้องเนี่ยในเดือนตุลาคมชาวมิถุนคะ ญาติพี่น้องเนี่ย อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะเพราะว่าในภพพันธุเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องนะคะหรือคุณแม่ของคุณเนี่ยอาจจะมีอยากจะเดินทางไปกับเพื่อนฝูงอาจจะไปเมืองนอกหรืออาจจะอะไรยังไงก็แล้วแต่คือจะมีในเรื่องของการ การเดินทางการแบบว่ามีหุ้นส่วนนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณตัวคุณเองอ่ะคุณเป็นห่วงญาติพี่น้องที่สุดเลยเดือนตุลาคมจะเป็นอะไรที่เป็นห่วง ญาติพี่น้องเยอะมากนะคะบุพการีของคุณเนี่ยคุณก็จะมีความเป็นห่วงค่อนข้างเยอะนะคะเขาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศนะคะแล้วก็อาจจะไปกับเพื่อนฝูงซึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่คุณนะคะหรืออาจจะเป็นคุณนั่นแหละแต่ว่าอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเรื่องขัดขัดกันนิดหน่อยมีเรื่องที่แบบมีความเห็นไม่ตรงกันอย่างเช่นแบบเอออาจจะไปไปที่ไหนดีนะคะใช้บัดเจ็ตเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่นะคะญาติพี่น้องมีเรื่องให้ต้องแบบยิ่งถ้าเกิดว่าคุณใครก็ตามนะคะคุณคนไหนก็ตามชาวมิถุนท่านไหนก็ตามที่ทำธุรกิจกับญาติพี่น้องเนี่ย มันมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะคือความสำเร็จมันจะเกิดแน่นอนเพียงแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงความสำเร็จในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคือมันจะมีเรื่องของความคอนฟ lict ระหว่างทางมันอาจจะสร้างความลำบากใจให้คุณนิดนึงเพราะว่าเออมันจะมีเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์อะไรที่มันไม่ค่อยลงตัวอย่างเช่นญาติพี่น้องของคุณจำเป็นที่จะต้องเอาเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาเออเบิกเงินใช้ไปก่อนเพื่อใช้กับบุตรหลานของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมมาถือได้ว่ายังประคองประคับประคองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นการทำธุรกิจในหมู่ญาติพี่น้องอะนะมันอาจจะมีความแบบขัดแย้งกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะถ้าไม่มีกันและกันเลยอันนี้ไม่ได้นะคะอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในเรื่องของญาติพี่น้องอันดับแรกเลยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการ คุณพ่อคุณแม่มีมีเกณฑ์การท่องเที่ยวต่างประเทศนู่นนี่นั่นแล้วท่านก็อาจจะไปกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเกิดอาการเป็นห่วงขึ้นมาก็เลยแบบว่าขัดขัด กันนิดหน่อยคุณอาจจะไม่อยากให้ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าท่านแบบอาจจะอายุมากแล้วอะไรก็ตามนะคะอย่างที่สองก็คือเอ่อเรื่องของกิจการที่ทำกับญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะต้องใช้ความใช้ใช้พลังใจเยอะหน่อยใช้การพูดคุยใช้พลังใจเยอะใช้ความเอ่อ empathy ก็คือความเอ่อมีน้ำอกน้ำใจดูแลเอาใจใส่อะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องแบบเข้าไปพูดคุยในระหว่างหมู่ญาติพี่น้องเยอะมากขึ้นเพื่อทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมัน smooth มากขึ้นคุณอาจจะเป็นตัวกลางในการที่จะต้องประสานให้ญาติพี่น้องมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอันนี้ก็คือในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะโอเค ต่อมาแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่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 มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะสุขภาพแข็งแรงดีจะมีก็แค่เรื่องแบบปากเสียงทะเลาะกันบางทีแบบ แม่ก็บ่นลูกคนนู้นแม่บ่นหลานคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะต้องเป็นคนที่คอยเข้าไปแบบเป็นเป็นกรรมการห้ามทัพนะคะเป็นเฟนต้ายุวทูตในการที่จะทำให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ smooth ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า บรรยากาศในครอบครัวมัน flow มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคต่อมาค่ะเรื่องของ อ่ะเอาเรื่องของ ความรักเลยละกันเนาะเพราะเดี๋ยวคนที่มีครอบครัวก็จะได้ไปต่อตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวขั้นนิดนึงสำหรับเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะในภพสหัชชะเรื่องของเพื่อนฝูงเนี่ยก็ ระวังนิดนึงอาจจะมีหยิบยืมเงินเพื่อนฝูงใกล้ตัวนะคะอาจจะมีการแบบหยิบยืมเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งคุณก็แบบ แหมนะคุณก็เอาจริงคุณก็ไม่ได้อยากให้เท่าไหร่ดิฉันมีวิธีค่ะอันนี้เป็นวิธีส่วนตัวนะแต่ว่าเพื่อนดิฉันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีมามายืมเงินนะคะ เอ่อจะแนะนำว่าแต่ที่เคยเจอนะคะจะแนะนำว่า ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนที่เคยสนิทกันไม่ใช่เคยสนิทกันเขาเรียกว่าสนิทกันอยู่นะคะแล้วก็มีความลำบากอะไรเงี้ยซึ่งคุณก็รับรู้ชีวิตเขามาตลอดแล้วเขาก็มาหยิบยืมขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากจะให้ความช่วยเหลือเขานะคะแต่คุณก็ก็กังวลกับเรื่องเงินเงินทองทองของคุณคือใจนึงก็ไม่ได้อยากให้หรอกนะคุณก็คิดมากแต่อีกใจนึงก็แบบว่าเออถ้าเกิดไม่ให้แล้วเพื่อนจะลำบากไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยวิธีแก้ไขก็คือสมมุติว่าเขายืมมาพันหนึ่งคุณมีอยู่ สมมุติคุณมีอยู่มากกว่านั้นอะเออหรืออะไรก็แล้วแต่คุณหั่นไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะให้เขาแบบห้าร้อยแล้วก็คือเหมือนกับแบบคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรนะแต่ว่าให้คุณทำใจว่าอันนั้นคือเงินในส่วนที่คุณซื้อเพื่อนละกันนะคะห้าร้อยนี่มันถูกมากเลยจะซื้อเพื่อนคนนึงถ้าเขาไม่คืนอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ในการที่จะถูกเพื่อนหยิบยืมเงินอะมันก็มีอยู่นะคะหรือ หรือแม้กระทั่งเพื่อนยืมเงินไปแล้วเราไม่คืนอันนี้นะก็มีโอกาสมีสิทธิ์สูงมากเลยนะคะเพื่อนฝูงคุณนี่แหละอาจจะหยิบยืมเงินไปแล้วแล้วคุณตามแล้วอะไรก็แล้วไม่มีคืนแล้วคุณกลับมาเครียดเองเพราะว่าคุณก็ไม่อยากไปจุกจิกกับเขามากกว่านี้นะมันเพื่อนกันนะเนาะอันนี้ก็เข้าใจได้ก็มันเป็นกรรมที่จะต้องอาจจะต้องชดใช้กันไปละกันนะคะอ่ะแต่ว่าถ้าเงินมันก้อนใหญ่มากอะไรมากอันนั้นก็ มาตรวจดวงส่วนตัวละกันว่าจะต้องทำยังไงถึงจะแก้ปัญหากันไปนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกก็คือเอ่อในเดือนตุลาคมมันก็มีโอกาสที่ชาวมิถุนเนี่ยจะเจอเพื่อนฝูงที่ หยิบยืมเงินไปแล้วก็อาจจะไม่คืนนะคะ หรือมาขอหยิบยืมเงินแล้วคุณก็ไม่ค่อยอยากจะให้สักเท่าไหร่หรืออะไรสักเท่าไหร่หรือมาชวนคุณลงทุนแล้วคุณก็ยังมีความแบบเคลือบแคลงสงสัยว่าเออแบบเอ้ยมันจะมันจะไปได้เหรอมันจะทำได้เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นชาวมิถุนเนี่ยถ้าอะไรที่คุณไม่มั่นใจนะคุณปฏิเสธไปก่อนรีเจ็คไปก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คือในเรื่องของในเรื่องของหุ้นส่วน กับเพื่อนฝูงกับอะไรกับหุ้นส่วนอย่างเงี้ยเดือนตุลาคมมันไม่ชัดเจนเลยแล้วคุณจะเครียดด้วยนะคะหรือเอาเงินไปลงทุนแล้วด้วยชาวมิถุนเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะลงทุนกับเพื่อนฝูงไปแล้วกับหุ้นส่วนไปแล้วแล้วเกิดความไม่ชัดเจนนะคะอาจจะคิดมากเครียดนะคะเพราะว่าถ้าขึ้นเก้าดาบแบบนี้แสดงว่ามันมีบางเรื่องที่คุณวิตกกังวลมากๆจนแบบนอนไม่หลับนะคะในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะในเรื่องของเพื่อนฝูงที่ที่ทำธุรกิจเรื่องร่วมกันหรือว่ายืมเงินไปหยิบยืมไปแล้วไม่คืนหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็มันเป็น มันเป็นส่วนไม่ดีที่สุดอะในเดือนตุลาคมที่ชาวมิถุนจะต้องเจออันเนี้ยนะคะอ่ะต่อมาในเรื่องของความรัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ คนที่ยังโสดเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปหาเลยนะคะเดือนตุลาคมยังไม่ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ย ในช่วงเดือนตุลาคมชีวิตของคุณนะมันวนเวียนอยู่กับการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ไม่ค่อยแบบขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวคือไม่มี movement คุณไม่ค่อยมี movement ในการที่จะออกไปเจอผู้คนหรือยกเว้นแต่ว่าคุณจะไปต่างประเทศกับญาติพี่น้องอที่บอกไปนะว่าจะไปเที่ยวกับกับญาติพี่น้องกับอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็จังหวะมันก็ยังไม่ใช่อ่ะคุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือคือมันไม่ค่อยมี movement ในเดือนตุลาคมสำหรับชาวมิถุนที่จะมีโอกาสเจอคนถูกใจสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พักไว้ก่อนเรื่องรักพักไว้ก่อนเอาเรื่องเงินก่อนนะคะเพราะว่าคุณมีของที่อยากได้อยากใช้จ่ายอยู่นะคะอ่ะต่อมาคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่มีครอบครัวนะคะถ้ามีบุตรบอกเลยว่าจะต้องให้การดูแลเอาใจใส่บุตรอย่างเต็มที่บุตร คือบุตรหลานของคุณเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบ มีทุกข์ใจบ้างเช่นเช่นเช่นทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะหรือว่า ไม่ถูกใจ advisor ไม่ถูกใจอาจารย์อะไรเงี้ยโดนอาจารย์แบบ ตำหนิติเตียนมาหรืออะไรแบบนี้หรือ อาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาได้รับโอกาสในการที่จะแสดงฝีไม้ลายมือประกวดนู่นประกวดนี่ แต่ว่ามันช่างเป็นงานที่แบบคือคู่แข่งเขาเยอะมากไงคุณนึกออกไหม แล้วมันช่างเป็นอะไรที่แบบว่าเขาแบบต้องการกำลังใจอย่างมาก อุปสรรคเขามันเยอะมาก เพราะฉะนั้นงานของคุณคือการสนับสนุนบุตรหลานให้ประสบความสำเร็จเขาจะนำมาซึ่งความเจริญ เขาจะนำมาซึ่งชื่อเสียงให้กับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพยายามที่จะประคับประคองเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วเขาจะนำพามาซึ่งความแบบความอิ่มอกอิ่มใจ ความอิ่มเอมให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ในเรื่องของบุตรหลานนะ ก็ให้เวลากับเขาเยอะๆหน่อยนะคะ ในเดือนตุลาคม เพราะว่าเขาอะมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว เขามีโอกาสที่จะทำความดีความชอบอะไรก็ตามให้กับครอบครัว แล้วก็อุปสรรคเขาจะเยอะอยู่คู่แข่งเขาเยอะ อย่างเช่นถ้าเขาไปแข่งกีฬาของโรงเรียนหรือว่ากีฬาประจำจังหวัดประจำเขตอย่างเงี้ย คู่แข่งเขาเยอะมาก แล้วแบบแต่ละคนมีแต่ตัวเป้งๆ เอเอทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องแบบให้ความใส่ใจให้ความเข้าอกเข้าใจเขาค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแบบมีบุตรหลานแล้วนะคะ สำหรับ เรื่องของคนที่มีครอบครัวแต่งงานแต่ไม่ได้มีบุตรหลานแล้วจะเป็นยังไงก็ต้องบอกก่อนว่าเออ มันก็มันก็จะมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบ เครียดคิดมากในเรื่องของคนรักคู่ครองหน่อยอะนะ เพราะว่าคือคนรักคู่ครองอาจจะ หยิบยืมเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องใช้เงิน อาจจะมีเรื่องที่เขาอยากจะลงทุนคู่ครองนะ อาจมีเรื่องที่อยากจะลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ค่อนข้างแบบ เอาตรงๆคือมันก็ไม่ค่อยอยากจะหยิบจ่ายสักเท่าไหร่ในเรื่องตรงนั้นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นความมันมีความไม่ชัดเจนอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุยกันให้เข้าใจ คุยกันให้เข้าใจ ถ้าคุณเครียดขนาดนั้นคุณก็บอกสามีภรรยาของคุณไปนะคะ ให้เข้าใจว่าเออแบบ มันมันยังมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่แบบว่าจะแบบลงทุนในช่วงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันยังไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าลงทุนไปแล้วจะได้มาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ลองคุยกันดู เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ คู่ครองของคุณเนี่ยจะ คู่ครองของคุณเนี่ยจะแบบอยากได้เงินมาลงทุนหรือว่าอยากได้เงินมาปิดอ่าปิดหนี้ปิดสินนะคะ ปิดอะไรบางอย่าง ปิดเรื่องของ หนี้สินที่คุณสองคนได้แบบว่า ลงมือร่วมกันทำไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคือต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินทั้งก้อนปิดมันก็ได้ เราอาจจะรีไฟแนนซ์ไปก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยลองคุยกันดีๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะขออนุญาตเปิดไพ่ ไพ่ของ ไพ่สำหรับฝีมือคนไทย The Magic of Paper นะคะว่ามีคำแนะนำให้กับชาวมิถุนในเดือนตุลาคมบ้างไหมนะคะคำแนะนำสำหรับชาวมิถุนในเดือนตุลาคมค่ะไพ่อยากบอกอะไรคะ ใบแรกเลย นั่นไง <laughs> บอกแล้วว่ามีเรื่องต้องใช้เงิน <laughs> Temptation ล่อลวงนะคะ แสดงว่า ยังไงก็โดนอะชาวมิถุนเนี่ยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณจะซื้อของเนี่ย ก็ซื้ออะไรที่มันแบบคือให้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 คุณรู้สึกว่ามันคุ้มที่สุดละกันเนาะอ่านะ อย่าไปซื้ออะไร อย่าไปแบบว่าลงทุนหรือซื้ออะไรที่มันแบบโอ้โห มันมันแบบมัน luxury มากจนทำให้แบบว่าการเงินของคุณพังพินาศนะเห็นไหมอ่าโอเคโอ้มันล้อกันมากเลยนะเนี่ยอ่ะดิฉันจะบอกนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะไพ่แนะนำที่ขึ้นมาสามใบก็จะมีไพ่ Temptation ล่อลวงนะคะไพ่ Downfall พินาศแล้วก็ไพ่ Honor คือศักดิ์ศรีเอาอย่างนี้ <laughs> เอาอย่างนี้อย่างที่เมย์บอกไปตั้งแต่แรกคือชาวมิถุนเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินนะนะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับของที่มันแพงๆนะคะเพราะว่านั่นแหละคุณอยากจะเสริมอ่ะอยากจะเสริมให้กับตัวคุณเองอยากจะเสริม ความความหรูหราความมีระดับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะเพียงแต่ว่าคือด้วยสังคมด้วยอ่าด้วยด้วยอาชีพด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรก็แล้วแต่มันทำให้คุณเนี่ยจะต้องแบบรู้สึกว่าอ่าจะต้อง ไม่อยากให้คนอื่นดูถูกเอาพูดง่ายๆว่างั้นเถอะคือเหมือนแบบอยู่ในสังคมอะไรอย่างเงี้ยถามว่าจำเป็นไหมเฮ้ยคุณมันจำเป็นดิฉันน่ะไม่ได้บอกว่ามันไม่จำเป็นนะดิฉันบอกเลยว่ามันจำเป็นอย่างบางท่านเนี่ยถ้าทำอยู่ในอาชีพแบบสายผู้บริหารหรือเป็นเซลล์อย่างเงี้ยคุณจะไปแบบแต่งตัวซอมซ่อมากๆเลยอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมหรือจะแบบ แบบธรรมดาธรรมดาอย่างน้อยมันก็จะต้องมีเครื่องประดับนะคะอย่างน้อยจะต้องมีอ c เซสซอรี่ในตัวคุณที่มันแบบ ให้เห็นถึงความแบบเออคุณมีคุณซื้อของเป็นนะคุณซื้อสามารถซื้อของที่เป็น luxury ได้นะหน้าที่การงานคุณอยู่ในเลเวลระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องของสังคมเพราะว่าเวลาเข้าสังคมไปเจอลูกค้าไปเจอคนใหญ่คนโตคนมีระดับเนาะมันก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะคะอ่ะแต่ทีนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนคือไพ่นะเข้าใจนะว่าคุณทำอะไรคือคุณจะต้องแบบอืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้องทำอะไรที่ให้ตัวเองแบบดูแบบดูดีดูแบบเอ่อดูแข็งแรงแข็งแกร่งดูแบบว่ามี power มีอำนาจนะคะแต่สิ่งที่ไพ่เตือนขึ้นมาคือก็อย่าไปซื้ออะไรที่มันเกินตัวมากไปจนพังพินาศแค่นั้นเองอย่าไปโดนเซลล์เซลล์ล่อลวงซะจนแบบว่าเออสมมุติจะซื้อกระเป๋าใบหนึ่งเนี้ยเอ่ออยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมใบหนึ่งนะคะเข้าไปเนี่ยอยากได้แบบเอ่อหลุยนะคะรุ่นนี้อ่ะอยากได้หลุยรุ่นนี้นะคะแต่ว่าโดนเซลล์เนี่ยลากไปจนถึงเข็มขัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมลากไปจนถึงซื้อเข็มขัดหลุยด้วยอะไรด้วยคือคือ ให้มี limit กับตัวเองนิดนึงนะคะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะพังพินาศเดี๋ยวเรื่องเงินเงินทองทองเดี๋ยวสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันจะมาลายหายไปซะฉิบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพยายามระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินสักเล็กน้อยนะคะหรือแม้กระทั่งใครจะมาชวนลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจเดือนตุลาคมนี้ปฏิเสธไปก่อน เพราะไพ่ขึ้นมาขนาดนี้แล้วแสดงว่ามันมีสิทธิ์ที่คุณเนี่ยเอ่อจะจะได้รับคำพูดคำยุแยงคำชักชวน หรือแม้กระทั่งจากคู่ครองของคุณเองนะ อย่างที่เมย์บอกคือมันมีโอกาสที่คู่ครองอยากจะใช้เงินลงทุนทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมาพูดนู่นพูดนี่กับคุณเยอะมากมายซะจนคุณแบบเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นเก้าดาบอะ ในภพปัตตานีแสดงว่าคุณเครียด คือมันทำให้คุณเครียดเพราะคุณก็อยากสนับสนุนเขา แต่ว่าคุณเซนส์คุณมันแรงไงนะนึกออกไหมเซนส์คุณมันแรงเพราะว่าอย่างที่บอกภพตนุรักษ์ขึ้นขึ้นราชินีถ้วยเนี่ยมันต้องเรื่องของเซนส์เรื่องของความรู้สึกก่อนเลย เพราะฉะนั้นคือคุณก็ ลองลอง pending อะลองยื้อเขาไว้หน่อยละกันนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเอ่อถ้าแฟนก็ไม่ได้รู้ในเรื่อง business นั้นอย่างแท้จริงนะคะ หรือตัวคุณเองมันมีเซนส์บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ สิ่งที่จะแก้ไขได้ก็คือเอ่อ พยายาม save ให้มากที่สุดเท่าที่จะ save ได้ละกันอย่างที่เมย์บอกอะคือถ้าสมมุติว่าเขาของมาพันหนึ่งคุณก็คุณมีเท่าไหร่คุณมีอยู่ สองพัน คุณอาจจะให้เขาไปห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยสองคน สองคนผัวเมียอาจจะพังพินาศได้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแบบเออทำอะไรแล้วแบบจะร่วมหัวจมท้ายเลยไม่ได้มันจะต้องมีคนหนึ่งที่ช่วยช่วยดึงดึงประคองกันไว้นึกออกไหมซึ่งคนคนนั้นก็จะต้องเป็นคุณนะคะโอเคค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะประจำเดือนตุลาคมมีประมาณนี้นะคะแล้วก็ขอส่งกำลังใจพลังใจให้กับชาวมิถุนในการฝ่าฟันเรื่องของการใช้จ่ายการลงทุนเรื่องเงินเรื่องทองในเดือนตุลาคมให้ผ่านไปได้ฉลุยอย่างที่ใจคุณต้องการเลยค่ะโชคดีมีความสุขนะคะบ๊ายบาย